ก็สวัสดีนะครับอยู่กับสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้ พามาดู เอ็ม แปดสิบห้า ป้ายแดงดันดินไหมครับ กินหมูทั้งแปลงนะครับ สองพัน เที่ยวคูณสามสิบ หกหมื่นครับนอนๆครับ เท่าแก่ใหญ่ลุยเองนะครับ เท่าแก่ศูนย์ วันนี้ลูกน้องหายเยอะครับ แต่สบายครับได้ของใหญ่ครับ รถใหญ่แล้วงานแปลงครับมันหมูเลยครับ ยอมรับว่าเท่าแก่ศูนย์ขึ้นไวมากครับ ปีเดียวออกรถหลายคันเลยครับ มึงไม่มีดมึงไม่มีด ติดหมดเลยครับ ไม่เรียบไม่เรียบ กดลีดิ เรียกว่าสิกลับบ้าน โอ้ย ได้ยักษ์ใหญ่ก็สบายไปเลยครับ <laughs> เป็นคลื่นเลยนะครับอย่างนั้นนะ ถ้าดักลงอะ แต่ก่อนป๋าศูนย์นี่เป็นเซียนฟอร์ดนะครับ นี่เนี่ยมากระดานนี่
ข้างบนอะไร
กองนี้เร็วเร็ว เร็วๆกองนี้
โอ้
เออ
ยางร้อยหนึ่งแล้วดันไหน
เออ กินหมูขนาดนี้ ลูกชายขับรถดำครับ โอ้ยเบิ่งแกเฮ็ดอีหยังเลย เอฟ ซี บอกว่าร้อยแปดจบนะครับ ผมว่าเมืองพอของคนไม่มีครับมีแต่เมืองพลครับ เดี๋ยวได้ร้อยแปดก็ยังได้ร้อยสามห้าอยู่ดีครับ มันไม่จบไม่สิ้นครับความพอใจของคนครับมีหนึ่งก็ยังอยากมีสองครับ มีเมียหนึ่งก็ยังอยากมีเมียสอง เป็นอย่างเนาะเถ้าแก่เนาะ ใบมีดนี่ติด มีแต่ดิน ราคาดีนะครับนี่ แต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ครับ ที่นี่ สองพันเที่ยว ดูนายหน้าครับ กับผู้คุมครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่เราจะได้งานใหญ่ๆ แล้วก็ราคาดีๆ มันหายากมาก ส่วนมากก็จะเป็นงานใหญ่งานแปลง แล้วก็จะเจอราคาถูก ค่าดันก็จะถูกด้วยครับ แต่ถ้าได้ราคาเต็มนี่ถือว่า ตะซุนนี่เขามีของดีครับ อันนี้เป็นการแสดงให้เฉยๆนะครับนี่ สั่งให้แสดงให้ครับ ที่จริงวันนี้เขาเลิกงานแล้วครับ ห้าโมงเขาให้เลิก เขาไม่ให้วิ่งแล้ว อู้ ต้มเที่ยวจักบาทครับ ต้มเที่ยวจักบาท
เที่ยว แบบเที่ยวนะ
ครับ
ก็ไม่แพงหรอก ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ รวมดันบ่
เอาเยอะ
ว่าแล้ว
สามพันสี่พันรถ
<laughs> เขาทำอะไรครับเนี่ย
ฮะ
เขาจะทำอะไร
นี่ก็ดินยายนี่แหละ
อ๋อ
ยังไม่
ตั้งใจทำอะไรครับ
ฮะ
ตั้งใจทำอะไร
ยังไม่ได้ตั้งใจแต่เขามีดินแล้วนี่ก็เลยมันหาดินยากเลย
เนาะ หายากแล้วราคานี้
ก็เอาไว้ก่อน
ครับ ไปกี่เที่ยวแล้วครับเนี่ย
ฮะ
กี่เที่ยวแล้วเนี่ย
อันนี้นะ
ทั้งหมดเนี่ย พันยัง
สามพัน
สามพันแล้ว
เกือบจะเข้าสามสี่แล้ว
อู้
ความพ้นชุดก่อนก็หนึ่งพันแล้วอันนี้มันสองพันกว่าเกือบจะสามแล้วมันก็รวมทั้ง รวมแต่เฉพาะอันใหม่มันเข้าไปเกือบสามแล้ว ถ้าอันเก่า ยายขนชุดชุดแรกที่ดินขุดสระนะมันได้พันกว่ารถ
เกือบ
อันนี้มันได้ดินชลประทานนั้นมันแน่นดี
เกือบเท่าราคาซื้อที่แล้วเนาะ ค่าถมนี่
นั่นแหละจ้ะ
กี่ไร่ครับนี่
อันนี้แปดไร่กว่าแต่เขามาให้ตั้งแต่ยังไม่ถมดินสิบห้าล้านแล้ว ตั้งแต่ยังไม่ถมดิน
อุ้ยสิบห้าล้านขายนอนกินเลย
ยาก็ไม่ให้ขาย
สรุปนะครับเที่ยวละร้อยสี่สิบนะครับรวมดัน รถดำนี่แปดสิบบาทครับ รถไถนี่ไม่รู้ว่าสามสิบหรือเปล่าครับสามสิบ ก็เป็นร้อยสิบบาท อีกสามสิบก็น่าจะเป็นของรถแมคโครครับเพราะว่า แมคโครเขาได้เขาได้งานคิวด้วยครับ ที่จริงแมคโครได้ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้หมูครับหมูรถไถ ก็คือว่า สามพันสี่พันเที่ยวนี่ รถไถดันแปลงเดียวนี่ ได้งวดแทบจะได้งวดหนึ่งปีเลยนะครับ แบบชิวๆไปเลยครับนี่ อันนี้มันก็เป็นข้อได้เปรียบนะครับถ้าเท่าแก่รถเล็กก็ตาซุนคิดถูกแล้วครับที่เอาตัวใหญ่มา เพราะว่าถ้าเป็น สี่เจ็ด นี่ช่วยเหลือรถก็ไม่ค่อยได้ครับ เจองานหนักเข้าไปนี่ กำเลยครับ นี่ไม่ได้จบงานแปลงนี้นะครับตาสุนได้งวดของปีนี้เลย นี่ครับคนเก๋าคนประสบการณ์ บางทีมันก็เรียนรู้ไปแล้วก็เก๋าไป ฝึกไปครับมันจะได้รู้จะได้เก่งไปเรื่อยๆครับ แต่ก็ยังว่าครับโชคดีของเขาครับเขาได้ลูกดีครับลูกไม่ดื้อลูกช่วยพ่อแม่ทำมาหากินครับ ลูกเขาเด็กดีทั้งสองเลยครับลูกชายทั้งสอง บางคนนี่โอ้ยบักคำผานแหละครับถ้าพ่อแม่มีเยอะขนาดนี้แต่งรถครับ แต่งรถนอนกลางวันเล่นโทรศัพท์ หาตีกันต่อยกันเนี่ยครับ แต่ก็ยังว่าครับเขาก็สมฉายาครับเสียศูนย์ทุนเยอะ ถ้าทุนไม่เยอะทำไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะคิดว่า เอ่อมารับจ้างใช้หนี้มันมันต้องมี แบ็คต้องมีกองทุนนะครับต้องมีเงินทุนต้องมีแหล่งหมุนนะครับ พอแล้ว เมมเต็มแล้วพอแล้วฮะ
ไหนรถอ่ะ อ่ะ
อะไร
รถดำมันไปไหน
นอมันอยู่บ้านมันบอก มันบอกวันนี้เขาไม่วิ่งที่มันว่า
อากลัวฝนนะอิงกลัวฝน
ได้ค่างวดแล้วมั้งนี่
ฮะ
ดันแปลงนี้ได้ค่างวดแล้วนี่
โอ้ย ดันถูก ยี่สิบบาท
อีดีแล้วได้ยี่สิบ ตัดยอดอย่างเดียวนี่
ตัดยอดอะไรไม่ได้มาดูนี่
ตัดยอดเลยนี่
โคลนสองวัน เจ๊งบริษัทเลย อันนี้เพิ่งเพิ่งแน่นนะนี่
วันละห้าร้อยพอไหม
โอ้
น้ำมัน
พันห้า
วันหนึ่ง
เอ๊ะมันดันอะไรมีแต่น้ำ
อ๋อ
มีแต่โคลนนะเนี่ย
สี่เจ็ดนี่ตายเลยเนาะ
ฮะ
ถ้าสี่เจ็ดนี่ตายเลยเลย
ว้ายเจ๊ ไม่ได้กินหรอก
อืม
เห็นไหมพวกเขาเขาไม่ขยับเพราะอะไรเพราะมันไปไม่รอด
มันไม่มีที่เทนะ
ไม่มันไถมันทำทางให้ไปไม่ได้ไงของเราดันโคลนดันโคลนไปโน่น อันนี้อันนี้ผมเก็บ อันนี้ก็ต้องเก็บให้มันดีอะเพราะว่าถ้าฝนมาเมื่อคืนเนี่ยเสร็จ
ใช่ ถ้าไม่เรียบนี่ขังหมดเลยนะนี่
นั่นแหละ วางแผนต้องให้มันได้ทุกคนอ่ะ อันนี้ไปโน่นได้แล้ว ตรงนี้ถ้าแดดออกก็แจ๋วอ่ะ นู่นไกลไปถึงมุมนู่นอีก
ต้องรีดอย่าให้น้ำมันขังอ่ะรีดให้มันได้
ตรงนี้ มันไม่มีปัญหาหรอกเดี๋ยวเอาไอ้หน้าดินมาลงอีก
กินหมูเกิน เดี๋ยวอีกหน่อยก็ซื้อแผ่นเหล็กแล้วครับได้เยอะแล้วซื้อแผ่นเหล็กมาปูวิ่ง
อะไร
แต่
ฝนตกตอนเช้ามันจะตกอะไรทั้งวันก็นั่งคุยกันเล่นก็ได้ จะที่ไปบ้านอะไร เปรียบ